เมื่อก่อนที่ทิ้งแกจะสั่งไว้ว่าเอากระป๋องไว้ให้เดี๋ยวได้เยอะแกก็มาหับเอาอย่างนี้เมื่อก่อนนี้หาง่ายไม่มีใครเก็บกระป๋องจะทิ้งเกลื่อนแต่นี้มันพวกของเก่ามาเก็บหมดแกก็เลยเก็บไม่ค่อยได้
ถ้ามัดอีกครั้งเออ
ถุงนึงเบาเบาอยู่
เบานั่นแหละ
ไหนๆมาแล้วนะ เอาถุงหนาๆนะเดี๋ยวค่ะ
อืม ทำอะไรครับ
ก็ที่นี่ขายกาแฟ
ก็เลยมีกระป๋องนมเหลือเยอะอ๋อ
ก็ได้ค่ะ ค่ะ
นี่ให้ฟรีป่ะครับ
ค่ะฟรีค่ะค่ะก็ส่วนใหญ่ก็กระป๋องพวกนี้จะให้เขาเหมือนกัน
ให้ฟรี
ผมเคยไปเก็บโน่นหน้าวัดทองมาก่อนหน้าน้ำของมันดีนะ ห้าลูกหกลูกหับขาของค้างค้างอ่ะ
สมัยก่อนเอาเยอะกว่านี้อีกเหรอ
นู่นไปเอามาจากจำทองนู่น สองข้างเลยอ่ะวันนี้ไปข้างนี้พรุ่งนี้ไปข้างโน้น เก็บเรียบ
ตายกไหวไหม โหหนักนะไม่ช่วยนะ
บอกใครก็ได้แล้วก็เดี๋ยวจะฝากไปให้
อ่า
หนักไหมตา
ไม่หนักอ่ะไม่หนักอ่ะ ไม่หนักอ่ะ
ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ
<laughs> ไม่หนักอ่ะ
เดี๋ยวเพิ่มให้อีกสองถุง
เอาไหม
พอพอแค่นี้พอเอาไปกันแค่นี้
ออกเดินทางกลับ
ไปตา
ไปไป
เดี๋ยวคนละครึ่งนะ
อ่าไปเถอะ
ตาก่อน ผมทีหลัง
ไม่ไหว
แล้วเหนื่อยไหมไม่เลิกอ่ะ ทำทำไมอ่ะ
เหนื่อยก็ยังยังเลิกไม่ได้แล้วลงมือทำไปเถอะว่ะ ต้องทำให้เสร็จ
อ๋อ
ทำให้ดีได้ไม่ดีจะทำมัน เลิก
อืม
ขายอะไรมาขายแล้ว
กระป๋องนมมาขายยายซื้อกี่ใบ
เออเป็นจีไม่ว่าของอะไรนะ
ตาแก่ผมห้าสิบปีทำไมตามีแรงเยอะผมอีกอะ
เดี๋ยวก็มากินข้าวกันนะ
ฮะ
กินข้าวกลางวัน
กินเลี้ยงเหรอ
ทำงานแล้วกินข้าวกลางวัน
เลี้ยงนะ
จะเป็นโรคกระเพาะ มีอะไรก็กินหนึ่งไม่ต้องซื้อต้องกลาง
เนอะ
นะ
ยายหูไม่ค่อยดีอายุน้อยกว่าตาสี่ปีแต่ว่าสุขภาพก็ยังแข็งแรงสู้ตาไม่ได้นะครับแต่ว่ายายก็ยังทำงานอยู่อยู่บ้านนี้ก็ยังไปปลูกต้นมงต้นไม้เห็นบอกชอบทะเลาะกันเพราะว่ายายนี่ชอบขโมยกระป๋องนมของตาไปนะครับ ขโมยไปปลูกต้นน้อยหน่าอ่า
ยายเขาจะไปพ่อดินหนาพ่อมะม่วงเขาก็เจาะไม่เป็นอย่างพ่อ
อืม ครับ
พ่อเขาเจาะไว้เป็นเขาบอกว่า
อืม
ให้ไม่ห่วง ไปเจาะเอาเอง
อ๋อ
ยายเขาเจาะไม่เป็นอ่ะ เขาก็เอาตรงตาที่เจาะไว้
อ่า
นี่เขารู้อ่ะเขารู้ของเขาอ่ะกระป๋องหาย
อ่า ครับ
เฮ้ยแกเอากระป๋องกูไปไงที่อีที่ที่ไม่เจาะมันก็ไม่เอาเอาที่เจาะไปหมด
อ่า เขาบอกยายมาชอบมาขโมยกระป๋องนมจริงป่ะ มันรักปะ
เอาจริงๆนะรักไป
ฮะ
จ้อไว้แล้วเวลาที่ไม่จ้อมันก็ไม่เอาไป
<laughs> แหมตอนจีบกันใหม่ๆไม่พูดอย่างนี้นี่ ฮะ
เพราะเดิมมันไม่ทำไมเราอย่างนั้น ก็ได้กันมาไม่ใหม่
<laughs> จะได้กันใหม่ๆนี่ถ้าขอเท่าไหร่ให้หมดเลยนะ
ครับ
<laughs> ตังงัดตังงัดน่ะกอดไหม
เออ
หอมแก้มไหม
ไม่เอาแล้ว
ตังงัดน่ะหอมแก้มมั้งไหม
เราแก่แล้วเราไม่นอนด้วยกันแล้ว
นี่นี่ไปทิ้งวัดพด
อ๋อ อ๋อที่ใส่ถังอยู่นี่นะ
ใส่ฝั่ง
ก็เอากลับไปคืน ไม่ทิ้งไว้บ้านเลยนะ
นนเอาไปใส่บดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปบดกองกอง
อ๋อเหรอ
เป็นปุ๋ย
อืมเป็นปุ๋ยให้ป่าเหมือนเดิม
อ่าใส่กองไม้เลยกองไม้ตัวนี้ใหญ่นะ
อ๋อครับ
โอ้ถ้าแน่นๆหน่อยครับมันมัน
ครับ
ไม่ไม่แน่นมันเขาจะติด
ครับ
ที่นี่พอติดแล้วสบาย เอาละพอพอนั่นนั่น
ลงคาถา
ที่เลี้ยงปืน
โตแน่รับรองนี่โตชัวร์เลย เจอน้ำมนต์ตาหน่อย ตาไม่เหนื่อยมั้งเหรอ
มันก็เหนื่อยก็ทนเอา
<laughs>
ทนเอา ลูกมันจะได้ยก
ครับอันนี้จะต้องอยู่บ้านตาอีกนานเท่าไหร่ครับ
<coughs> ไม่นานเท่าไหร่
หลายเดือนไหม
<coughs> ไม่ปีนี้ก็ปีหน้าแหละ
โอ้ก็นานนะ
นานหน่อย
ก็เกือบปีก็เป็นปีอ่ะไม่
มา <coughs> มันยังเล็ก
อ๋อ
<coughs> มันยังเล็ก
แสดงว่าเดี๋ยวตาก็ต้องคอยดูดิว่ามันว่ามันแข็งแรงหรือยัง
แล้วกล้าใหญ่ๆนี่อะไรมั่งคะตา
ไม้พยอมไม้ยาง เราซักอยู่นี่ นี่นี่ประดู นี่ตะเคียน นี่ไม้ไม้แล้วมาฆ่าเนี่ยนี่ไม้ไม้ติงเป็ด นี่ไอ้นี่กินกอง
อะไรนะ
กินลูกกินกอง
ลูก ลูกอะไรคะ
ลูกกินกองเออ เราอ๋อลูกกินกอง
ลองกอง ลองกองตาไม่ใช่เก่งกอง
นี่ทำไปนะเดี๋ยวก็ไปลงไปวัดนะหมดนะ ไปปลูกวัดหมด
วัดหมดเลยเนาะ
อ่า
เอ้ยอย่าเอาไปรวมสิเอาไปรวม
วันนี้ทางอบต.มาตูมนะครับมาขอต้นกล้าเล็กๆจากตาสงัดบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปปลูกที่วัดมาตูมนะครับวันนี้มาเอารถกระบะมาขนกันเลยนะครับเห็นบอกว่ารวมๆแล้วทั้งหมดน่าจะให้ไปประมาณสักสองร้อยกว่าหรืออาจจะถึงสามร้อยต้นนะครับ นี่ทั้งหมดนี่ไม่ได้คิดสตุ้งสตังค์นะครับเป็นการให้กันฟรีๆแล้วก็ไม่ได้ให้กันครั้งแรกด้วยเพราะว่าวัดในย่านนี้ส่วนใหญ่ ที่มีต้นไม้ปลูกในวัดนี้ก็จะเอาต้นกล้าจากตาสงัดมาทั้งนั้นเลยนะครับ
เท่าไหร่ลองนับหนูไม้เท่าไหร่
ให้ไปเต็มรถเลยเหรอ
หมดนี่แหละอ่าหมดนี่ อย่างนี้น้อยใหญ่น้อยอย่าง
ส่วนใหญ่ก็ไม่คิดตังค์
ครับ
ไม่คิดตังค์แล้วก็ให้ฟรี เพราะเผื่อก็ไปช่วยดูแลให้ด้วยหลังจากปลูกเสร็จเรียบร้อย
ไอ้ใหญ่เนี่ยไอ้ที่หลัง
ให้แนะนำวิธีการปลูก
นี่เขาเรียกไม้ที
เอ๋ลุงงานเวลาปลูกไอ้วันปลูกเนี่ยดินมันยังชุ่มนี่มันต้องรดน้ำไหม